ทะเลของจังหวัดตาดอ่ะเป็นทะเลสะอาดแล้วอาหารทะเลของจังหวัดตาดอร่อยมั่นใจได้เลยว่าไม่มีสารสารพิษเจือปนอยู่เนาะและ้วก็น้ําน้ําไม่เค็มมากไงเป็นน้ําพอหวานหวานน่ะแล้วอาหารทะเลรสชาติจะหวานอร่อยคือคนไม่รู้ไงว่าปูนิ่มันมายังไงบางบางคนบางทีอออกรายการทีวีไปแล้วเนาะเด็กๆโทรมาถามว่า พันปูนิ่มออมาจากไหนเราก็โอ้โถเอยลูกน้ลูก,ก,ลกไม่รู้ว่าเป็นปูเป็นปูที่ลอกคาบอะปูที่ลอกคาบแล้วถึงมาเป็นปูนิ่มเนาะคือปูดําปูทะเลธรรมดานี่แหละ <S <S ที่นี่ก็มีกิจกรรมดูการเลี้ยงหอยนางรมมาพาพกันตาน้พริกเกลือเพื่อจะลงแพดูการเลี้ยงหอยนางรมถามว่าตาน้พริกเกลือทาไมก็ลงแพต้องกินหอยใช่ไหม เราก็ต้องเอาน้ำพริกเกลือไปน้ำพริกเกลือคือน้ำจิ้มซีฟู้ดของคนทั่วไปแต่คนจังหวัดตราเรียงน้ำพริกเกลือเวลาเราลงไปแพเนี่ยคือเราเอาแค่น้ำพริกเกลือไปเอาหอมเจียวไปเก็บยอดกระถินไปพอไปถึงฟาร์มเลี้ยงหอยดังลมอ่ะเนาะเราก็ยกหอยขึ้นมาชูถ่ายรูปกันก่อนเนาะก่อนอื่นนลนะชูหอยถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มาแกะกินสดๆตรงนั้นเลย มากับบ้านกับธรรมดาธรรมดาไม่ได้หรูหราไปเหมือนรีสอร์ทไ่เหมือนโรงแรมทั่วไปอ่ะก็คือวิถีจริงๆเลยเราใช้ความจริงใจของเราอ่ะให้กับน,นักท่องเที่ยวอันไหนดีเราบอกดีอันไหนไม่ดีเราก็บอกบอกป้าแมวก็เชิญให้คนมาเที่ยวตรงจังหวัดตราดนะคะอาหารอร่อยก่ะป้าแมวทำเอง <laughs> มีมีธรรมชาติที่งดงามโดยที่ไม่ได้ปรุงแต่งค่ะมีมีทะเลสะอาด มีสวนผล,ลไม้คือเส้นทางที่แหลมสอกตรงนี้นะสองข้างทางเนี่ยจะมีสวนผล,ลไม้กับทะเลป้าแก่แล้วอยู่สองคนตายายใช่ไหมเว <im it> ลานักท่องเที่ยวมานะ่ยป้าคิดเหมือนลูกหลานมาหาเราเนี่ยเนาะอันนี้คือความสุข